นี่คือเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์หน้าตาเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ ใครๆก็อยากเป็น finalmouse ใช่ไหม และเมาส์ตัวนี้ก็มาจากแบรนด์ที่เก่ง Magnetic Keyboard มากๆ อย่าง IROK นั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้ลองใช้งานน้องมาเนี่ยมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ มันยังมีจุดที่ผมชอบแล้วก็มีจุดที่ผมไม่ชอบอยู่เหมือนกัน จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูรีวิวของ IROK HE6 Ultra พร้อมกันเลยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้ช่องผมมีระบบ Membership แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนผมแล้วอยากได้spoil คลิปใหม่ก่อนใครเนี่ย ก็สามารถสมัครเข้ามาในระบบ Membership ของผมได้เลยนะครับ ราคาเริ่มต้น 20 บาทเท่านั้นครับ หรือจะสนับสนุนผมง่ายๆ ก็แค่กดถูกใจกดติดตามแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ มาเรามาแกะกล่องกันก่อนดีกว่า โอ้โห หน้าตากล่องตอนแรกเนี่ยกล่องเนี่ยเหมือนกับคีย์บอร์ดเลยนะครับ สีก็สีเดียวกันเลย หน้ากล่องก็จะมีชื่อรุ่น HE6 อยู่นะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะเจอกับตัวเมาส์ที่อยู่ในซองพลาสติก ด้านล่างก็จะเป็นกล่อง accessory ต่างๆนะครับ ตัว Receiver 8K เนี่ยเขาก็จะแถมมาให้เลยนะครับ แล้วดูหน้าตาเขาดิโหใหญ่อลังแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสาย USB Type A to Type C นะครับ แล้วเขาก็จะมี feet สำรองเป็นแบบเล็กด้วยนะครับ แบบที่ติดมากับเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบเต็มนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นใบคู่มือการใช้งาน อันนี้ผมเสียดายนิดนึงนะครับที่เมาส์ตัวเนี้ยเขาไม่ได้แถม grip tape มาให้นะครับ และเมาส์ตัวนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง IROK ด้วยนะครับที่จะส่งเมาส์ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานครับสำหรับสีที่เขามีขายเนี่ยเขาก็จะมีสีเดียวนะครับคือสีดำแล้วก็จะมีความพิเศษตรงที่เขาจะมีสีม่วงนะครับแซมๆอยู่ตรงM1 แล้วก็ M2 ด้วย อันนี้ก็สวยงามดีนะครับสำหรับสเปคเนี่ยก็น่าจะเป็นสเปคมาตรฐานของ Gaming Mouse ยุคนี้แล้วนะครับเซนเซอร์ PixArt 3950 ครับสามารถปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 30,000 DPI มี Tracking Speed ถึง 700 IPS ครับแล้วก็ Acceleration เนี่ยอยู่ที่ 50G แล้วก็แน่นอนว่าเมาส์ตัวนี้รองรับ Polling Rate 8K ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะว้าวเนี่ยคือตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ได้มาถึง 500 มิลลิแอมเลย การใช้งาน 8K เนี่ยก็อยู่ได้นานพอสมควรครับ 20 กว่าชั่วโมงเลยครับที่ผมไป
จะไปแย่งใครยิงกันดีกว่าผมไม่รอด
test มา แต่แบตเนี่ย 500 มิลลิแอมแบบเนี้ยทุกคนอาจจะคิดว่าน้ำหนักเขาจะเยอะหรือเปล่า แต่ไม่เยอะเลยครับ ด้วยความที่เมาส์ตัวเนี้ยเขาคือเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์นะครับเขาก็จะมีความน้ำหนักเบา น้ำหนักตัวเนี้ยอยู่ที่ 52.5 กรัมเท่านั้นเองครับ น้ำหนักเบาแบบนี้ก็น่าจะได้มาจากการที่เขาเจาะรูตัวเมาส์เป็นแบบนี้ครับ ก็คือพุนทั้งตัวครับ ทั้ง shell ด้านข้าง hump ด้านบนเนี่ยก็มีการเจาะรูทุกส่วนเลยครับ ด้านล่างเขาก็ยังมีการเจาะรูครับ ถึงแม้เขาจะเจาะรูแบบนี้แต่ความแข็งแรงเขาก็มีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ผมได้ลองบีบๆกดๆดูเนี่ยเขาก็มีความยวบอยู่นะครับ แต่ว่าต้องออกแรงระดับหนึ่ง โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างที่จะดีครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ shell ด้านข้างเท่าไหร่ครับที่เขามีการเจาะรูแบบนี้ด้วยความที่เขาไม่ได้แถม grip tape มาให้คือถ้ามี grip tape ผมก็จะติดทับไปเลยครับแต่เนี้ยเขาไม่มี grip tape เวลาเราจับเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบนิ้วมันตกๆอยู่ในร่องเหมือนตอนเราเดินเหยียบฝาท่อน้ำยังไงอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ มันไม่ได้เหมือนกับพวก WL Mouse ที่เป็นแบบช่องใหญ่ๆเลย อันเนี้ยเขาทำเป็นแบบสามเหลี่ยมทำสลับสลับกันก็ไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ครับตรงนี้ ตอนใช้แรกๆเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวอยู่นิดนึงนะ สวิตช์ที่เขาใส่มาใน M1 M2 เนี่ยจะเป็นของ TTC Gold Dust Proof Switch ครับ ก็คือ Mechanical Switch นั่นแหละ สามารถกดได้ 100 ล้านครั้งนะครับ สวิตช์ตัวเนี้ย feel ผมชอบมาก เสียงผมชอบมาก แต่ผมติดอยู่อย่างหนึ่งแล้วเป็นเรื่องใหญ่ของเมาส์ตัวนี้ด้วยเลยคือ P-Travel ครับ คือ P-Travel ของเมาส์ตัวเนี้ยมันมีระดับหนึ่งมีถึงขั้นที่มันรู้สึกกวนใจผมเวลาใช้งานเลยครับ มันต้องใช้เวลาปรับตัวระดับหนึ่งถึงจะแบบอ่ะมองข้ามไปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาใช้งานแรกๆเนี่ยคือรู้สึกได้เลยอะว่ามันมี P-Travel อะโดยเฉพาะตอนผมได้มาแรกๆ แล้วผมได้ลองเอาไปเล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบการคลิกของผมมันมี delay เลยจาก P-Travel ของมันอย่างเงี้ย คือผมกระโดดมาจากไอ OP1 W4K หรือ MAYA X อย่างเงี้ย ขยับมาตัวเนี้ย ผมรู้สึกเลยว่าการคลิกของผมมันช้าลง ส่วนเมาส์กลาง encoder เนี่ยที่เขาใส่มาจะเป็น TTC Go นะครับ ก็ถือว่ามี feel ที่กำลังดีครับ ตัวนี้มีความ tactile ระดับหนึ่งมี step ชัดเจน แล้วก็ตัวยางเนี่ยเขาก็ทำมาเป็น step step เหมือนกับยางรถยนต์เลยครับ เป็นล้อประมาณนั้นเลย Feet เดิมที่เขาติดมาเขาบอกว่ามันเป็น High Speed PTFE Skate นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมได้เอามาใช้งานเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเร็วจริงๆครับ มันเป็น High Speed จริงๆ ผมก็เลยจับเปลี่ยนเป็น feet ของ DK นะครับ จะเป็น Senshi Pro ก็คือ feet dot อย่างนี้ แล้วผมก็จะติดไป 6 ตัว ก็เอาไปเล่นทั้งแผ่นกระจกแล้วก็แผ่นผ้าจะดีขึ้นมาหน่อยครับ MCU ที่อยู่ในตัวนี้มันจะเป็นตัว Custom CX 52860 นะครับ การใช้งานก็เสถียรไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับงานประกอบตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ คือด้วยความที่เป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์มันก็จะมีความให้ตัวระดับหนึ่งมันก็แข็งแหละ แต่ว่าด้วยการเจาะรูขนาดนี้มันก็มีการยวบระดับหนึ่งอย่างถ้าบีบ shell เนี่ยก็คือมันก็ยวบเลยครับ แล้วก็ที่ผมติดอีกอย่างหนึ่งเลยคือ M1 กับ M2 ครับ คือเขามี P-Travel แล้วใช่ไหม P-Travel ไม่พอ มันทำแบบนี้ได้ด้วยครับ ก็คือถ้าเราเอานิ้วไปบี้อย่างเงี้ย มันขยับได้เลยครับ แล้วมันขยับแบบเสียดสีกันนะครับ คือมันรู้สึกถึงแบบแรงเสียดทาน แล้วก็มีเสียงแคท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 นะครับ อันเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่าเมาส์ในปี 2025 เนี่ย <laughs> มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างใน IROK HE3 Pro เนี่ยเขาก็ไม่มีอาการนี้นะครับ อันนี้ผมก็เสียดายนิดนึงนะครับ ก็อยากให้เขาเอาไปปรับปรุงด้วยอันนี้สำหรับตัว M5 M6 เนี่ยก็ยื่นออกมากำลังดีนะครับ เป็นปุ่มแบบโค้งมนด้วย สามารถกดได้ง่าย และเขายื่นออกมาพอสมควรเลยนะครับ เราเอานิ้วแค่แบบสะกิดสะกิดก็ติดแล้วครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะตัวนี้ แล้วเขาก็จะมีปุ่มปรับ DPI ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างเมาส์สำหรับปุ่มเปิดปิดก็อยู่ด้านล่างเมาส์เหมือนกันนะครับ จะข้างๆกันเลยครับ เมาส์ตัวนี้สามารถปรับได้ tri mode ครับ ใช่แล้วครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งไร้สายแบบ 2.4 GHz ไร้สายแบบบลูทูธแล้วก็เสียบสาย Type C ครับ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ดีนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อได้ tri mode เมาส์ gaming เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะสามารถใช้งานได้แค่ 2 โหมดครับ ไม่ไร้สาย 2.4 GHz ก็ Type C ครับสำหรับรูปทรงของตัวเนี้ยจะเป็นเมาส์ขนาดกลางจะอยู่ในกลุ่มกับพวก X23 HE3 แล้วก็ OP1 ครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบเมาส์ไซส์ประมาณนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่าด้วยรูปทรงของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแฟตคือแบบ hump อ่ะเขาไม่ได้สูงมาก และเขาเป็นเมาส์ไซส์เล็กด้วย เวลาผมใช้งานเนี่ยผมก็จะรู้สึกแบบติดๆอยู่นิดนึงอ่ะ โดยเฉพาะ hump ครับ ช่วงตรงกลางของ hump อ่ะเขาไม่สูงมาก เขาก็จะไม่ชนกับฝ่ามือผมมากใช่ไหม จุดที่ชนกับฝ่ามือของผมจริงๆอ่ะคือท้ายเมาส์ครับ แล้วมันชนแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย มันทำให้การใช้งาน claw grip ของผมเนี่ยมันรู้สึกแบบติดๆอยู่นิดนึงอะครับ อันนี้สำหรับการจับ claw grip นะ แต่ถ้าจับ fingertip อะผมชอบมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น fingertip แล้วครับ แต่ถ้าจับ palm grip ถามว่ามันได้ไหม มันก็เกือบๆได้ แต่ว่าถ้าเมาส์ตัวเนี้ยจับสบายสุดน่าจะเป็น fingertip แหละ เรื่องรูปทรงอันนี้ก็ปัจเจกครับ ก็แล้วแต่คนครับว่าชอบจับกันแบบไหนสำหรับ coating ตัวเนี้ยผมจะรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับตัวMAYA X แต่ว่าจะเป็น feeling ที่จะแห้งกว่านะครับ จะมีความ ลื่นกว่าอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าใครแบบเป็นคนเหงื่อออกนิดหน่อยเนี่ยก็จะหนึบขึ้นไปอีกครับเมาส์ตัวนี้ แล้วก็เมาส์ตัวนี้เขารองรับการใช้งาน Web Software ครับ ก็จะเป็นเว็บเดียวกับคีย์บอร์ดของ IROK เลยนะครับ ที่เป็นคีย์บอร์ด magnetic เดี๋ยวผมจะพาไปดู Web Software ของเมาส์ตัวนี้กันสักหน่อยครับ โอเค นี่คือหน้า web-based software ของเมาส์ IROK HE6 Ultra นะครับ ลิงก์ก็ลิงก์เดิมเลยครับ hid.irok.cc นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยตัวเมาส์เขาจะยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มตรงกลางปุ๊บเขาจะขึ้นเป็น pop-up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเมาส์ HE6 Ultra กด Connect ตัวเมาส์ก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปได้เลยสำหรับการเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ผมจะแนะนำให้ทุกคนไปที่ตั้งค่าก่อนครับ คือขวาบน แล้วก็ไปเช็คเฟิร์มแวร์ครับ ว่าเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดหรือยัง ถ้ายังไม่ใช่ล่าสุดให้ทุกคนไปอัปเดตเวอร์ชันกันนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยตอนนี้ DPI เขามีอยู่ 6 stage นะครับ แล้วสามารถบวกเพิ่มได้อีก 2 stage เลยก็คือเป็น 8 stage นั่นเอง ซึ่ง การใช้งานของเราจริงๆเนี่ย อย่างที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้แค่ 1,600 dpi นะครับ ถ้าใครใช้หลาย stage เนี่ย ก็สามารถมาปรับเพิ่มได้หรือลบได้นะครับ อย่างผมใช้แค่ stage เดียวผมก็จะเอาไว้แค่ 1,600 เท่านั้นนะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ polling rate นะครับ จะอยู่ฝั่งขวาตรงเนี้ยที่ผมปรับไว้จะเป็น 4K นะครับ ก็สามารถปรับเป็น 8K ได้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น sleep mode ครับ ก็คือจะให้เมาส์ของเราเนี่ย sleep ตอนไหนเมื่อเราไม่ได้ใช้งานครับ อย่างนี้ผมเซตไว้ที่ 5 นาที default เขาจะเป็น 1 นาทีนะ โอ้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะอยู่ขวาบนตรงนี้นะครับ ข้างๆM2 ของเมาส์เลย ถัดมาครับจะเป็น advanced setting ครับ ตรงเนี้ยตรงโหมด selection เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยู่ในโหมดไร้สายเนี่ย แล้ว polling rate มากกว่า 1K โหมด competitive mode เขาจะเปิด auto นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้ใช้ polling rate 8มากกว่า 1K เนี่ย อย่างเช่นผมเลือก 1K ใช่ไหมอ่ะเขาก็จะมีโหมด low power แล้วก็ standard mode มาให้นะครับ ถ้าอยากใช้competitive mode ให้ performance ของเมาส์เราดีขึ้นเนี่ย ก็ปรับสัก 4K 8K ก็ได้นะครับ โหมดก็จะเป็น competitive auto เลย ถัดมาจะเป็น lift distance นะครับ อันนี้ผมค่อนข้างที่จะงงนิดนึงครับ คือปกติเซนเซอร์ 3950 เนี่ย LOD หรือ lift off distance อ่ะเขาจะปรับได้ต่ำสุด 0.7 มิลใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมี 1 มิลแล้วก็ 2 มิล ผมไม่รู้ว่า 0.7 มิลหายไปไหนนะ อันนี้อาจจะต้องเป็นข้อพิจารณานิดนึงครับสำหรับใครที่ใช้ LOD 0.7 มิล แล้วก็ motion sync ครับ ตรงนี้ผมจะปิดไว้ แล้วก็ Berserk Competitive Mode ก็อารมณ์เหมือน Boost Performance ของตัวเมาส์อะครับ ว่าจะให้เรา boost กี่วินาที อย่างนี้ผมเซตไว้ 900 วินาทีครับ แล้วก็ Debounce Time ผมจะเซตไว้ที่ 0 มิล พวก Ripple Control Line Correction Long Distance Mode อย่างเงี้ยผมปิดหมดเลยครับ ผมไม่ได้ใช้ครับพวกนี้ โอเค ถัดมาหน้า Action ครับ หน้านี้เอาไว้เซต macro หรือจะ remap ปุ่มก็ได้นะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มที่เราต้องการได้เลยนะ ว่าจะทำอะไรกับมัน โอเค ต่อมาหน้า light ครับ ตรงเนี้ยไฟจะเป็นไฟของตัวเมาส์นะ ไม่ใช่ตัว dongle ตัว dongle เนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนไฟได้ จะเป็นไฟแสดงสถานะของแบตเท่านั้นนะครับ ตัว dongle นะ ไฟเราก็สามารถมาเลือกโหมดได้นะครับ เขามีให้ 2 โหมดเลย ก็จะเป็นไฟของตัวเมาส์นะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นโปรไฟล์ครับ โปรไฟล์นี้เราก็สามารถเซตได้เหมือนกันครับ จะเป็นโปรไฟล์ทำงาน โปรไฟล์เล่นเกม โปรไฟล์ประหยัดแบต แล้วก็ Import Export ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับ Web Based Software ของ IROK HE6 Ultra ก็จะมีประมาณนี้ครับ การเล่นเกมของตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของเมาส์ gaming สมัยนี้นะครับ เซนเซอร์ก็ตอบสนองได้ดีใช้งาน 8K ไม่มีอาการสัญญาณหายนะครับ แต่อย่างที่บอกช่วงแรกอ่ะมันอาจจะติดตรงที่ P Travel ของตัวสวิตช์นะครับ มันอาจจะแบบติดอยู่นิดนึงอะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์มันมี P Travel ใช่ไหม ก็ใช้เวลาปรับตัวนะครับ การใช้งานเล่นเกมโดยรวมเป็นเมาส์ที่ดีตัวหนึ่งเลย ผมก็ติดเมาส์ตัวนี้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับสำหรับราคาของ IROK HE6 Ultra ตอนนี้ยังไม่ทราบครับ คาดการณ์ว่าประมาณ 2,000 ถึง 2,000 ปลายๆครับเมาส์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างที่จะดีครับวาง position มาได้ดีเลย แต่อาจจะต้องมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่นิดนึงนะครับถ้าเขาไปแก้จุดบอดจุดอ่อนของเมาส์ตัวนี้ได้อะเมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์ที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับสำหรับเมาส์ gaming ของแบรนด์ IROK ถ้าใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ IROK ไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง IROK ด้วยนะครับที่สนับสนุนคลิปนี้ ฝากกด Subscribe และกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เรียบร้อย
บาย